มันไม่มีอะไรที่จะมาลบคำว่าเกษตรพอเพียงได้นะ ถ้าคนเข้าใจจริงๆ ก่อนจะทำอะไรลงไปต้องคิดให้ดีก่อน ต้องคิดให้ดีก่อน ต้องวางแผนให้ดีก่อน ถ้าวางแผนดีแล้วก็ไปได้สวยละคือคนพอเพียงต้องเป็นนักวิเคราะห์
ต้องวิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มเลย
การวิเคราะห์ก็ต้องได้ข้อมูลมาก่อน ก็ทำตัวนี้ก็ทำตามเขาเห็นก็ทำตัวนี้ก็ทำตามเขา แล้วคิดว่าจะไปรอดอาจจะพังได้นะ ถ้าไม่มีคุณธรรมไม่ใช่ความพอเพียง ทำแล้วเกิดความเดือดร้อนของคนอื่นในละแวกเนี้ยไม่ใช่พอเพียงทั้งนั้นเลย
เกษตรกรผู้สู้กับความไม่แน่นอนจนเคยชิน
หกล้มคลุกคลานมีบาดแผล เป็นอาจิน
ตากแดดตากลมตากฝนจนแกร่ง ดังเหล็กกล้าฟันฝ่าทุกวิกฤต
มันคือเบ้าหลอมชีวิต เกษตรกรให้ยิ่งแกร่ง
ผมทรงศักดิ์ศรีรำ
ครับผม
นะครับ เป็น ผู้อำนวยการโรงเรียนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองยาปล่องเกษียณ เมื่อปี 65
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็ 62 ปีแล้ว
ครับผม
นะครับ
ตอน ช่วงที่ท่านผอ อยู่ที่โรงเรียน
ช่วงอยู่ที่โรงเรียนก็เป็นผู้บริหารที่พยายามสร้าง คุณภาพการศึกษาโดยพัฒนาโรงเรียนเนาะจนเป็นโรงเรียน รางวัลพระราชทานทั้งสองครั้งแล้วก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อ ที่โรงเรียนนะครับ
ใช่แล้วก็เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับ
เป็น
ICT เนาะ เอาง่ายๆว่าสรุปไปเลยพัฒนาโรงเรียน ทำให้ตัวเองก็ได้พัฒนาเหมือนกัน ก็เป็นผอ.เชี่ยวชาญ
อ๋อ
เนาะแล้วก็เกษียณแล้วแหละทุกวันนี้ก็เป็นชาวสวน
ครับผม
เต็มรูปแบบละ
ครับ
ชาวนา
อยากเห็นแรงบันดาลใจว่าทำไมถึงต้องเอาการเกษตรเข้าไปในโรงเรียน
แรงบันดาลใจก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าผอ.นี่เป็น พื้นเพเนาะกำพืชจริงๆก็คือเป็นลูกชาวนา
คือเป็นลูกชาวนาอยู่แล้ว
เป็นลูกชาวนาแล้วก็ ชอบด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ
และที่สำคัญคือธรรมชาติเนี่ยมันถูกทำลายเยอะ
อืม
เนาะเรามีโอกาสที่จะฟื้นฟูที่จะช่วย แล้วก็มองเห็นว่าเรื่องของเกษตรเนี่ย เป็นสิ่งที่สร้างความยั่งยืนอย่างแท้จริง ก็เลยอยากเป็นต้นแบบให้กับชุมชน
ครับ
อันนี้คือหลักๆเนาะก็เลยทำทุกรูปแบบละที่จะช่วยชุมชน นะแล้วก็ในส่วนของตัวเองไม่เท่าไหร่หรอกรู้สึกว่าจะเพียงพอพอสมควร
พอละ
ใช่
ที่เหลือก็คือเป็นการ
ที่เหลือคืออยาก ให้เป็นวิทยาทานแล้วก็ให้ด้านอื่นๆด้วย นะครับที่ชุมชนเขายังขาดเรื่องนี้อยู่ เนาะเพราะว่าเขายังความเชื่อยังแตกต่างกันอยู่
ครับ
เราก็เลยพยายาม
ระหว่างการทำงาน เกี่ยวกับเกษตรเนี่ยเราเห็นความแตกต่างระหว่าง ความ การทำเกษตรพอเพียงกับ
อืม
พืชเชิงเดี่ยวยังไงครับ
มันไม่มีอะไรที่จะมาลบคำว่าเกษตรพอเพียงได้นะถ้าคนเข้าใจจริงๆเพราะคำว่าเกษตรพอเพียงเนี่ย มันมีความหลากหลาย เกษตรพอเพียงตามหลักปรัชญาเนี่ย มันคือ การสร้างสมดุลให้กับตัวเอง มันไม่ใช่น้อยนะคำว่าเกษตรพอเพียงเกษตรพอเพียงเนี่ยทำยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ได้ นะครับ ใครที่จะทำเกษตรพอเพียงมันต้องเป็นนักคิด มันต้องเป็นนักวางแผน เนาะว่าตัวเองเนี่ย เหมาะสมกับอะไรที่จะทำแล้วก็จะสร้างสมดุลให้กับตัวเองด้านไหนขาดด้านไหนมากด้านไหนน้อย ก็จะทำให้เราทำแบบล้มเหลวยากมาก เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นทำจากข้อมูลเป็นทำจากหลักคิด
อืม
ฉะนั้นความล้มเหลวจะไม่ค่อยมี เราจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ในตัว เนาะก็เลยทำอะไรมันรู้สึกว่าจะยั่งยืนจะต่อยอดได้เกือบทั้งหมดเพราะคิดก่อนท
อ๋อมีการวางแผนมาแล้ว
ำเนาะใช่ใช่
มีวางแผนที่ดี
ใช่อันนี้คือหลักความพอเพียง
คือหนึ่งสิ่งที่ต่างจากการทำพืชเชิงเดี่ยว
อ๋อพืชเชิงเดี่ยว พืชเชิงเดี่ยวมันทำเชิงธุรกิจซึ่งมันจะทำได้ต่อเนื่องไหมล่ะ ในที่สุดมันก็ต้องไม่มีใครทำเชิงเดี่ยวแล้วอยู่ได้แบบยั่งยืนนะในที่สุดก็เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเราทำแบบผสมผสานทำแบบพอเพียงทำแบบความหลากหลายเนี่ย มันจะต้องมีตัวไหนงอกตัวไหนขึ้นตัวไหนถูกหายไปตัวไหนขึ้นมาทดแทนใช่ไหมครับนี่แหละคือความจะยั่งยืนความที่จะอยู่ได้ตรงนี้อีกอันนี้ก็มองอีกมุมหนึ่งได้
มันเหมือนพืชที่มีรากเยอะไหมครับ ที่ไม่รากนี้อาจเสียไปแต่ยังมีรากนี้อยู่
ใช่ใช่ใช่คิดอย่างนั้นก็ได้คิดอย่างนั้นก็ได้ครับ
คิดอย่างนี้ก็ได้ มีความ
เอาให้หลากหลายไว้เลย
อืม
แต่ต้องเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยนะสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราคิดได้แล้วว่ามันไม่ใช่
อืม
อ่าก่อนจะทำอะไรลงไปต้องคิดให้ดีก่อนต้องคิดให้ดีก่อนต้องวางแผนให้ดีก่อน ถ้าวางแผนดีแล้วก็ไปได้สวยละ ประโยชน์เนี่ยมันก็ตรงตัวอยู่แล้ว เอาเชิงเศรษฐกิจก็ไม่แพ้ใครเลย แต่สิ่งที่ได้มาอย่างไม่น่าเชื่อก็คือความสุข
สิ่งที่ได้แน่นอน
ได้แน่นอนก็คือความสุขความสุขความ คือเราจะไม่คิดกังวลใดๆเลยเพราะว่าอยู่ในเนี้ยใครเป็นอะไรยังไงเราก็อยู่ได้ เนาะอันนี้นี่คือสิ่งที่ได้มาโดยที่ ไม่คาดคิดเหมือนกัน แต่ถ้าทำถ้าคิดว่าธุรกิจเนี่ยหรือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่แพ้ใคร
อืม
รับรองไม่แพ้ใครแต่อย่าไปหวัง หวังร่ำหวังรวยหวังแบบนั้นอ่ะ ก็ไม่ควรจะมา พูดถึงเรื่องเกษตร เนาะถ้าเราทำแบบเกษตรหลักการพอเพียงเนี่ย
ครับ
เราจะทำเพื่อความอยู่รอดของเราแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็สังคมไปด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยวินวินให้หมดตรงเนี้ย
อ่าคือสุดท้ายหนึ่งเดียวคือความสุข
ใช่
จบที่ความสุข
ใช่
อ่า
คำว่าพอเพียงเขาเข้าใจว่ามันน้อยซึ่งมันไม่ใช่
อืม มันยังไม่พอเขา
ครับ เขาคิดอย่างนั้นแต่มันไม่ใช่ถ้าเราเข้าใจความพอเพียงเอาเปลี่ยนความพอเพียงเป็นสมดุลดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
ความสมดุลความสมดุล กับตัวเองว่าตัวเองนี้อยู่จุดไหนใช่ไหมครับ
อืมครับ
แล้วก็มาสร้างสมดุลให้กับตัวเองดีกว่าไหมถึงจะเข้าใจมากขึ้นเนาะ
อืม
คำว่าพอเพียงมันไม่ใช่เรื่องเกษตรอย่างเดียวหรอกเรื่องทุกอย่างความเป็นอยู่การปฏิบัติตัวเองอะไรพวกเนี้ย
มันมีทุกอย่างอยู่ในนั้น ครับ
เนาะต้องเป็นนักคิดนักวางแผนนัก คือต้องเป็นคนมีคุณธรรมอะ ถ้าไม่มีคุณธรรมไม่ใช่ความพอเพียง
เออ
ทำแล้วเกิดความเดือดร้อนของคนอื่นในละแวกเนี้ย
อืม
ไม่ใช่พอเพียงทั้งนั้นเลย
แต่
นี่ถ้าเราลองมานั่งคิดนั่งวิเคราะห์เอาประสบการณ์ของเราทำเนี่ย เราไม่ต้องไปจ่ายเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเราไม่ต้องทำนี่ทำนั่นนะ ถ้าคิดแค่นี้ก็คือรายได้แล้วนะ แล้ววันนี้เดินเข้ามาเราเลี้ยวซ้ายไปตลาดเลี้ยวขวามาสวนเราเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เข้ามาตรงนี้ปั๊บออกไปข้างนอกเข้าห้องครัวเราก็มีอะไรกินเยอะแยะใช่ไหม
อืม
เราไม่ได้จ่าย
ครับผม
เราไม่ได้จ่ายก็ถือว่าเรามีรายได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ถูกไหม
ครับ
อ่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะมีความสุขเอง
อืม
อืม
ผมอยาก ฟังแนวคิดผอเกี่ยวกับการทำเกษตรสมมุติเลยนะครับว่า
ครับ
เราเป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงาน
ใช่
อยากกลับบ้านนะไม่รู้จะทำอะไรมีเงินสัก3-4 หมื่นเนาะ
อ่า
สมมุติอยากเลี้ยงวัว มีการต่อยอดยังไงได้มาก
อืม ก็ให้วางแผนให้ดี
ครับ
เนาะคนที่จะออกจากงานประจำเนาะ
ครับ
อย่างผอเนี่ยวางแผนก่อนเกษียณตั้ง5
ครับ
ปี
วางแผน5 ปี
ใช่เพราะว่าถ้าผอเกษียณแล้วมาทำผอจะมีแรงทำไหมก็คิดหลายอย่างนะ
คิดอ๋อ
คือคนพอเพียงต้องเป็นนักวิเคราะห์
ต้องวิเคราะห์ตั้งแต่เริ่มเลย
การวิเคราะห์ก็ต้องได้ข้อมูลมาก่อนไปหาข้อมูลอันนี้แล้วก็มาวิเคราะห์
อ่า
ฉะนั้นที่คุณจะออกมามีเงิน4-5 หมื่นคุณจะมาทำอะไรคุณต้องวางแผนดีๆถ้าเป็นนักวางแผนแล้วคุณออกมาไม่มีเงิน4-5
อ่า
หมื่นคุณก็อยู่ได้
อ่า
แต่คุณต้องเป็นนักคิด
อืม
ครับอย่าออกมาแบบผีผามเห็นก็ทำตัวนี้ก็ทำตามเขาเห็นก็ทำตัวนี้ก็ทำตามเขา
อืม
แล้วคิดว่าจะไปรอดอาจจะพังได้นะ
อืม
อาจจะพังได้ฉะนั้นต้องคิดนิดนึง
คิดนิดนึงเนาะ
ใช่ จะทำอะไรล่ะออกมามีเงินแค่นั้น
อืมคือต้องคิดวิจัยออกมาเลย
อ่า ใช่คือจะมาเลี้ยงปลาแค่อาหารปลาก็หมดแล้วใช่ไหม
ใช่ 50,000เนี่ย
ต้องคิดว่าการเลี้ยงปลาเลี้ยงได้เป็นไงบ้างอะไรบ้างแบบไหนบ้างพื้นที่เราเหมาะไหมระบบน้ำเราเป็นยังไงอะไรเราเป็นยังไง
อ่า อ่า
ที่เรามีแค่นี้เงินเราแค่มีแค่นี้เราต้องทำบริเวณแค่ไหนอะไรเป็นยังไงต้องวางแผนให้ดี